ร่างกายสมบูรณ์เต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะเจอน้องแล้วครับผมก็ เต็มที่แล้วครับผม เป็นนโยบายของค่ายครับต้องมีการเก็บโทรศัพท์ตอนคืนครับ ทุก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 คืนทุกเช้าทุกเย็นครับ ก็ทำให้การพักผ่อนของเราเยอะขึ้นครับ ก็เป็นการวิธีลุมครับ ก็จะลุมผมทั้งหมดห้าคนหกคนคนละสองยกครับใครมีรายการก็ขึ้นมาลุมได้ครับสิบยกผมก็ต้องยืนได้สิบยกครับ แต่ส่วนตัวเองก็มีนำของวิชาของจากการกีฬาของที่ว่าเราเก็บตัวแคมป์ทีมชาติมาใช้บ้างครับ ผมก็ว่าผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ครับที่ว่าให้โอกาสผมแล้วก็ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับในการชกครั้งนี้ครับก็จะสู้สมศักดิ์ศรีสนุกแน่นอนครับผมขอให้น้องเขาฟิตซ้อมเตรียมตัวมาดีครับและที่สำคัญครับ อย่าให้มันยืนแรกผมกลางเวทีครับอย่าหนีผมเยอะครับเดี๋ยวผมตามไม่ทัน